ต้องขึ <Black Magic. S 3> <t> ้นสามีโพดำเนาะเคยูไหมได้ๆๆเฮ้ยโยโย่โยโยโยังเก้าสีแจ้าเปดลยเปสมนี่ครับ Stone มาแมาแล้วข้างบนัด้วยนะคะต้องออกจากลิไม่ใช่ไรเราต้องเปิดคลิปเปิดขันจังบาย ปล่อยวิทยุแล้วนะคะทุกคน94เอฟเอ็นครับเ <ง provided. S 1> ดี๋ยวชิวก็จะเปิดนะครับ<อ>แล้วก็เดี๋ยวมี<ล>เรมก็จะเปิดนะครับขอมมาเยอะนะครับ